ผมซื้อวัวมาเลี้ยงนะครับ ตอนนั้นอายุ สิบแปด เดือน เลี้ยงมาครบ หนึ่ง ปีไม่ยอมเป็นสัดเลยนะครับ จะแก้ไขปัญหาอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ปัญหาที่เลี้ยงวัวมานะครับ ตั้งแต่มือใหม่ครั้งแรกเลย ตอนนี้ผมเลี้ยงวัวได้ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ คือปัญหามีอย่างนี้นะครับ ผมซื้อวัวมาตอนนั้นเนี่ยอายุ สิบแปด เดือนเนาะ สิบแปด เดือน แล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา จนเขา ตอนที่เรามาอยู่กับเราเนี่ย ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ เขาไม่ยอมเป็นสัดเลยนะครับ เป็นวัวเพศเมีย นะครับ ไม่เคยท้อง คือซื้อวัวสาวมา พอซื้อวัวสาวมาแล้วก็มาเลี้ยงเพื่อจะความตั้งใจคืออยากจะมาทำท้องที่เรานะครับ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาปัญหาก็คือ เขาไม่เป็นสัด คำว่าเป็นสัดก็คือไม่มีอาการจิ๋มบวม ไม่มีอาการขึ้นโคมนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำเมือกไหล นี่คือสาม อาการนี้นะครับ สามอาการนี้ เขาจะต้องเป็นสัด พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่มีอาการเลย นะครับ ผมก็ชักจะไม่ดีแล้วเนื่องจากว่าวัวตัวนี้กินเก่งด้วยนะครับ กินเก่ง กินแบบกินทุกอย่างนะครับ ไม่เหลือเลย ให้ฟางให้หญ้านะครับ กินเก่งมากนะครับ จนแบบผมเกรงว่าเขาจะเป็นหมันหรือเปล่านะครับ เพราะอยู่กับเราครบ สามสิบ เดือนแล้วนะ เกรงว่าเขาจะเป็นหมันไหม เอ๊ะ วัวตัวนี้ทำไมไม่เป็นสัดสักทีนะ ผมก็เลยไปให้หมอมาตรวจระบบสืบพันธุ์เขาดู พอตรวจระบบสืบพันธุ์นะครับ ท่านรู้ไหมว่า หมอบอกว่าเขาเคยผ่านรอบมาแล้ว ก็คือเขาเคยเป็นสัดมาแล้ว นะครับ เอ๊ะ ผมก็เลยถามหมอว่า อ้าว หมอครับ แล้วทำไม วัวตัวนี้ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ไม่มีทั้งไม่เคยขึ้นโคมเลยนะครับ ไม่มีน้ำเมือกไหล เนาะ แล้วก็ ไม่มีจิ๋มบวมด้วย หมอก็บอกว่า นี่แหละคือวัวสาวเนี่ยจะชอบปราบเซียน ปราบเซียน แม้กระทั่งคนที่เคยผสมแล้วนะครับ เคยที่ผสมเทียมแล้ว บางทีก็ดูไม่ออกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในคอกวัวผมเนี่ยไม่มีตัวผู้ผสมนะครับ ไม่มีพ่อพันธุ์เนาะ ผมจะใช้วิธีการผสมเทียมเท่านั้น หมอเขาบอกว่า วัวสาวส่วนใหญ่เลยถึงแม้คนที่ผสมเก่งๆจับสัดเก่งๆหรือว่าเคยผสมเทียมมีความชำนาญมาสิบ สิบปี ก็อาจพลาดได้นี่เรียกว่าวัวปราบเซียนหมอบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาเคยเป็นสัดแล้วแต่บางที แสดงอาการใดอาการหนึ่งเนาะอย่างเช่นน้ำเมือกไหลเงี้ยใสๆเขาจะไหลออกจากจิ๋มเนาะ พอเขาไหลออกมาเนี่ยบางทีเขาไหลตอนคืนบางทีเขานอนอยู่มันไหลเราไม่มองไม่เห็นบางทีตัวอื่นมาเลียแล้วก็มองไม่เห็นแล้วยิ่งวัวสาวเรื่องคำว่าจิ๋มบวมเนี่ยแทบจะแบบแยกไม่ออกคำว่าจิ๋มบวมหรือเพิ่งเยี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าจิ๋มบวมมันจะบวมแบบสมมตินี่คือจิ๋มนะครับมันจะบวมออกมาออกมาเลยเนาะมันจะออกมาบวมเป่งออกมาเลย แต่บางทีถ้าเป็นวัวสาวเนี่ยมันจะบวมเล็กน้อยนะครับซึ่งเรามองไม่ค่อยเห็นเราก็ ไม่แน่ใจว่าบวมหรือไม่บวมนะครับเพราะว่าบางตัวบวมบวมแบบหย่อนออกมาเลยนี่คือชัดเจนมาก แต่วัวสาวเขาจะแบบออกมานิดหน่อยนะครับนี่คือคือทำให้ปราบเซียนได้อีกสาเหตุหนึ่งแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเขาขึ้นโคมบางทีเขาไม่ขึ้นโคมเลยบางทีเขามีแค่จิ๋มบวมน้ำเมือกไหล บางทีเราก็ไม่รู้แล้ว ก้อนเกลือแร่ผมก็มีนะครับก้อนเกลือแร่ผมก็ให้ไม่ว่าจะเป็นพวกสารอาหารต่างๆที่โฆษณาตามท้องตลาดผมให้กินหมดเลยเนาะด้วยความเป็นมือใหม่เราเห็นอะไรดีเราก็ซื้อกินซื้อเอามาให้เขากิน พอกินไปกินมาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผ่านไปอยู่ที่สามสิบเดือน หมอก็แนะนำว่าเราควรสังเกต การขึ้นโคมบ้างนะครับหรือจิ๋มบวมบ้าง หรือการมีน้ำเมือกไหลเนื่องจากว่าเขาเป็นสัดไม่ชัดเจน หมอก็เลยให้สังเกตเพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะในเมื่อเราก็สังเกตปกติแล้วนะครับแต่เรายัง ดูข้อสังเกตนั้นไม่ได้ อาจจะเป็นที่การเป็นสัดไม่ชัดเจน ผมก็เลยมาไล่หาวิธีแก้ไขของผมเลยนะผมก็เลยมาไล่หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เออการที่วัวเราเป็นสัดไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไรหนึ่งนะครับหลักๆเลยอาจจะอาหารไม่เพียงพอแต่ทำไมวัวตัวอื่นก็ยังอ้วนอยู่นะ ไม่ผอมนะ คือคำว่าขาดอาหารนี่ก็คงไม่ใช่ก้อนแร่ธาตุเนี่ยให้ทุกช่องให้ทุกตัวนะครับแขวนจนไม่มีกระเป๋าแบนหมดแล้วนะครับ ซื้อทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุพีมงพีมิกอาหารเสริมซื้อหมด ก็ยังอาการเหมือนเดิมผมก็เลยมาไล่หาทางอินเทอร์เน็ต ผมไปเจอตัวหนึ่งนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ นี่นะครับ Winner นะครับผมไปเจอมานะครับซึ่งราคาเขาไม่แรงนะครับไม่แรงสามร้อยเก้าสิบบาท ถุงนี้นะครับห้าร้อยกรัม สามร้อยเก้าสิบบาทผมก็เอ๊ะก็เลยลองซื้อตัวนี้มาดู นะครับซื้อตัวนี้มาดูนะครับ สามถุงนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทชอบโปรลดนะครับ พอมาเจอตัวนี้ ผมลองได้สองอาทิตย์ ทุกคนเชื่อไหมว่า ลองไปในสองอาทิตย์นะครับ ใบเงินตัวนี้นะขึ้นโคมตั้งแต่เช้ายันเย็น นะครับ ขึ้นโคมทุกตัวเลยนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับหลังจากนั้นจิ๋มเนี่ยจากปวดจิ๋มนี้เนี่ยบวมเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่าสัดไม่ชัดเจน จิ๋มนี่แบบล้นทะลักออกมาเลยนะครับเนื้อแบบ ความบวมของเขาเนี่ยแบบบวมเป่งแบบชัดเจนมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีน้ำเมือกไหล เออ ผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่านะครับเพราะผมให้กินเพียง สองอาทิตย์เท่านั้นสองอาทิตย์นี่ผมให้ยังไงนะครับก็คือผมจะให้กินเนี้ยตัวนี้ เป็นช้อนที่เขาแถมมาให้นี่นะครับเป็นช้อนชาเนาะ ให้กิน สองช้อนให้ทุกวันโดยที่จะผสมกับน้ำก็ได้นะครับ หรือผสมกับอาหารข้นอาหารที่พวกพวกลำพวกอาหารข้นที่ให้เขาก็ได้นะครับ ให้สองแบบนะครับแบบไหนก็ได้นะครับโดยที่ในคอกผมเป็นแบบเป็นรางไม้เนาะจากที่เห็นนะเป็นรางไม้นะครับจะให้เป็นอาหารข้นมันก็ ลำบากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเลี้ยงโดยหญ้ากับฟางเป็นหลักเนาะผมก็เลยเอาไปให้ใส่น้ำให้เขาใส่สองช้อนชาเองนะครับใส่ทุกวัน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 ให้เขาผ่านไปสองอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ใบเงินเนี่ย เป็นสัดชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นสัดนานนานหมายถึงว่าตั้งแต่เช้าเนาะ จนถึงห้าหกโมงเย็นนะครับ เป็นสัด เออแล้วก็มีน้ำเมือกไหลมีจิ๋มบวมมาครบเลยนะครับโอ้ นี่ผมว่าน่าจะเกิดจากตัวนี้แหละ นะครับผมก็เลยมานั่งมองดูข้อมูลของเขานะครับข้อมูลในฉลากของเขานะครับคือผมซื้อมาต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยดูเรื่องข้อมูลอะไรของเขามากเท่าไหร่เนื่องจากว่า ผมชอบลองไงลองลองแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในท้องตลาด นะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเกลือแร่ผมก็ลองมาหลายยี่ห้อนะครับลองพวกพรีมิกก็ลองมาหลายยี่ห้อนะครับแล้วจนมาถึงตรงนี้ลองซื้อมาก่อน แล้วตัวไหนดีนะครับก็เลยมาดูว่าข้อมูลในข้างฉลากเขามีอะไรบ้าง นะครับ เอ่อในฉลากนะครับ หลักๆเลยเขาบอกว่า สร้างภูมิคุ้มกันนะครับสร้างภูมิคุ้มกันโรคเนาะคือเราซื้อมาก่อนแล้วมาดูอีกทีเอ๊ะมันใช้ได้นะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของที่ตกค้างสะสมนะครับกำจัดพวกของเสียที่อยู่ในร่างกายของวัวตกค้างสะสมเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มโครงสร้างตัวนี้ทำให้วัวอ้วนด้วยเนาะในตามฉลากเขาบอกว่าทำให้วัวอ้วนด้วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมอาหารนี่นะครับอาจจะได้การรับสารอาหารที่เพียงพอที่เราให้ปกติเลยนะครับ โดยหลักๆเลยเขาเคลมว่าตัวนี้นะครับ ปลอดภัยไม่มีวัตถุอันตรายนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีสารปนเปื้อนนะครับไม่ได้ทำมาจากเคมีนะครับแล้วก็ มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่าไม่มีสารเร่งเนื้อแดงแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว สามารถรับประทานได้ทั้งวัวท้อง วัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับวัวขุนนะครับหรือวัวลูกเด็กๆก็กินได้หมดเลยนะครับตัวนี้เขาที่ที่สำคัญเลยนะครับ ตามข้อมูลที่ผมเข้าไปศึกษาเลย เขาบอกว่า ในตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของยีสต์ มีโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกคืออะไรนะครับเป็นยีสต์ที่เพาะเลี้ยงโดยห้องแลบห้องทดลองนะครับ แล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสัตว์ทนต่อสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างในกระเพาะของวัวนะจะมีกรดมีด่างสูงนะครับสูงกว่ามนุษย์นะเพราะฉะนั้นแล้วโปรไบโอติกเนี้ยสามารถทนต่อสภาวะความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็ ทนต่อยาปฏิชีวนะก็คือบางทีเราฉีดยาวัวมากเกินไปนะครับเขาจะมียาปฏิชีวนะนะครับบางทีจะมีสารเกี่ยวกับยาพวกนี้เนาะอาจจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเขานะครับก็จะทนต่อยาปฏิชีวนะยับยั้งพวกแบคทีเรียทำให้เกิดโรคได้นะครับโรคภัยต่างๆมันมาจากอากาศอาหารนะครับทางน้ำอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ยึดเกาะผนังลำไส้ ลำไส้เป็นส่วนที่ดูดซึมสารอาหารเนาะ ตัวนี้เขาจะไปยึดเกาะเพื่อช่วยในการดูดซึมอาหารนะครับนี่คือข้อดีที่สำคัญของโปรไบโอติกจะเป็นเทคโนโลยีขนาดเล็กมากนะครับจากที่ผมศึกษามานะจะเป็นเทคโนโลยีขนาดเล็กนะครับที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหารต่างๆช่วยลดโรคช่วยป้องกันโรคนะครับแล้วก็ทำให้สัตว์ที่ผมเลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เร็วนะครับอาจจะมาจากตัวนี้เลยนะครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการวิจัยและพัฒนามาหลายสถาบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พันธุวิศวกรรมเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือว่าไบโอเทคนะครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช นะครับ และกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมนะครับ
ส่วนใครที่จะทดลองนำไปใช้นะครับถุงนี้สามร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับผมซื้อมาสามถุงในราคา หนึ่งพัน บาทนะนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เบอร์โทรใต้ที่อยู่นี้ให้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนผมเลยนะครับวัวเป็นสัดไม่ชัดเจนขึ้นไม่ชัดเจนจิ๋มวัวไม่ชัดเจนและไม่มีน้ำเมือกไหลนะครับ คุณสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้ดูเนาะก็มาบอกกล่าวเล่าสิบกันฟังแล้วกันว่าเออผมมีปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็ ปราบเซียนด้วยเนื่องจากว่าซื้อวัวสาวมาทำท้องที่เราเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีพ่อพันธุ์นะครับก็ต้องใช้อาหารเสริมพวกนี้นะครับในการดูแลเขา ถ้าวัวเราไม่ท้องเราขาดทุนเพราะอะไรเพราะเราต้องเลี้ยงทุกวัน นะครับให้อาหารเขาทุกวันถึงแม้ว่าเราจะให้กินฟางกินหญ้า นะครับแต่มันคือเวลาที่เราสูญเสียไปนะครับโดยปกติแล้ววัว จะท้องอยู่ในช่วงประมาณ สองปีบวกลบอาจจะท้องก่อนหรือท้องหลังนะแต่ไม่ควรเกินนี้นะครับถ้าเกินนี้ก็เราก็ขาดทุนเพราะว่าเราเลี้ยงวัวต้นน้ำเราเลี้ยงเพื่อผลิตลูก ถ้าวัวตัวนั้นไม่สามารถทำลูกให้เขาได้นะครับ ไม่สามารถทำลูกให้เราได้ มันจะทำให้เราขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การจดบันทึกนะครับ การเอาใจใส่นะครับแล้วก็อาหารการดูแลก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขามีลูกผลิตลูกให้เราได้นะครับ
ดำๆนั่นครับ
ครับอ๋อครับผมเพิ่นมาขุดเขาพร้อมมาเซ้าพร้อม ตัวนี้ขุดเขาบ่
บ่ครับบ่ได้
ไม่ได้ขุดเขาเนาะ ก็เรียกใส่แต่ละอย่างอะไรกัน
ครับมี เขาเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านโนนกองครับทีมงานอยู่นั่น
ครับ อืมเรียกเรียกใส่ได้
ครับผม
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผม WasanNoy ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ